พัทยาจัดใหญ่ฉลองสมรสเท่าเทียมในเดือน Pride Month กับขบวนพาเหรดสุดอลังการที่สุดในประเทศไทย วันที่ 22 มิถุนายน 2567 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยา ผนึกกำลังเมืองพัทยาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยา และเครือข่ายนักธุรกิจ LGBT แห่งประเทศไทย และภาคภาคีมากกว่า 100 องค์กร จากทั่วประเทศ ร่วมสร้างปรากฏการณ์อีกครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ ตื่นตาตื่นใจกับขบวนพาเหรด Pride Month จากองค์กร ภาคีเครือข่ายมากมาย นำทีมโดย One Man One Woman on the Beach ทีมมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2024 และทีม PD มิสแกรนด์ระดับจังหวัดปี 2025 มาพร้อมผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ระดับจังหวัด อาทิเช่น ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์จังหวัดนครปฐมปี 2025 ทีม PD มิสแกรนด์ NPS 2025 ทีม PD มิสแกรนด์สุพรรณบุรี 2025 ทีม PD มิสแกรนด์นครศรีธรรมราช 2025 เข้าร่วมขบวนพาเหรดในงาน Pattaya international PRIDE Month Festival 2024 เพื่อเฉลิมฉลองพรบสมรสเท่าเทียม
สวัสดีค่ะ จีจีนะคะ อภิชายารังสีสกุลมิสแกรนด์อำนาจเจริญ 2024 ค่ะ แล้วก็ในวันนี้นะคะ จีก็ได้มาร่วมค่ะ ร่วมเดินขบวนนะคะ กับเดือน Pride Month นั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองนะคะ ให้กับทุกๆเพศเลยนะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่เพศชายเพศหญิงนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเราก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับกฎหมายสมรสเท่าเทียมนั่นเอง เราจะไม่ได้มีเพียงแค่หญิงรักชาย หรือว่าชายรักหญิงแล้วนะคะ บอกเลยว่าประเทศไทยของเราตอนนี้เนี่ยก็เปิดโอกาสให้กับทุกเพศทุกวัยค่ะ ได้มีความรักที่แท้จริงนะคะ ไม่มีอะไรมาปิดกั้นแล้วค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับชาว LGBTQ ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขนม Tarina Botes Miss Thailand World 2023 นะคะ Today is a very important day. Well, this month we are celebrating Pride, and Thailand just recently approved same-sex marriage. This is a huge step forward towards change. This shows that love has no boundaries. It sends a powerful message, and I just want to tell the LGBTQ community that I'm always on your side and I will forever celebrating you.
ก่อนอื่นต้องบอกว่ารู้สึกดีใจมาก เพราะว่าด้วยตัวที่ของตัวเจมเองอ่ะมีคนรอบข้างไม่ใช่แค่ตัวเจมเองที่แบบเรามีความรักเนาะคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่เป็นกลุ่ม LGBT ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็มีความฝันที่อยากจะแต่งงาน อยากจะแบบเหมือนอยากมีเหมือนกับคู่ชายจริงหญิงแท้ทั่วไป เพราะฉะนั้นแล้วถามว่าดีใจดีใจมากแล้วก็รู้สึกแบบภูมิใจอะที่ครั้งหนึ่งในเอเชียเราเป็นประเทศแบบประเทศแรก ๆ ที่แบบสามารถที่จะสมรสเท่าเทียมได้แบบจริง ๆ จังๆ สามารถใช้ชีวิตคู่ได้แบบเหมือนคนปกติโดยที่ไม่มีเพศมาเป็นตัวกำหนดใช่รู้สึกดีใจค่ะ
จริง ๆ ดีใจนะ เพราะว่าเราฝ่าฟันกันมานานมากนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่ามันผ่านสักทีด้วยการโหวตจากทุกคนด้วย แล้วก็ เป็นก้าวแรกดีกว่าที่มันจะผลักเคลื่อนความแบบความหลากหลายเนอะความเท่าเทียมกันเนี่ยให้มันเกิดขึ้นกับสังคมจริงๆ
สำหรับกฎหมายสมรสเท่าเทียมแอมรู้สึกว่ามันแสดงถึงความเท่าเทียมจริงๆ เพราะอย่าง เลสเบี้ยนหรือว่าทอมดี้หรือว่าพี่ๆที่เป็นสาวประเภท2อะค่ะที่เขา อยากมีครอบครัวอยากแต่งงานแต่ว่าในธุรกรรมทางการเงินต่างๆค่ะซึ่งอย่างเช่นซื้อบ้านเขาไม่สามารถซื้อบ้านร่วมกันได้ใช่การมีสมรสเท่าเทียมคือเหมือนเป็นการสร้างความมั่นคงในชีวิตคู่ของพวกกลุ่ม LGBTQ ค่ะ
อันดับแรกเลยรู้สึกดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าตัวปักเองก็เป็นหนึ่งใน LGBTQ+ เหมือนกันนะคะ รู้สึก ว่าตอนนี้โลกของเรามันเปิดกว้างมากขึ้นแล้ว แล้วก็ยอมรับคือการเท่าเทียมคือเท่าเทียมจริงๆ ไม่ใช่แค่คำพูดนะคะ มีเป็นลายลักษณ์อักษรแล้ว แล้วก็ อยากให้นะคะมีกฎหมายแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ support พวกเราชาว LGBTQ ด้วยนะคะ
ตอนนี้นะคะก็รู้สึกว่าอย่างแรกเลยเราก็คือเราดีใจมากๆค่ะที่มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมในประเทศไทยของเรานะคะเพราะต้องยอมรับว่าในประเทศไทยเนี่ยมีคนที่เป็นเพศ LGBTQ เยอะมากๆเลยนะคะความหลากหลายทางเพศในประเทศไทยเนี่ยของเราเนี่ยเยอะมากแล้วทุกๆคนเนี่ยก็มีความคาดหวังอยู่ตลอดว่าอยากให้ประเทศของเราเนี่ยมีสมรสเท่าเทียมเนาะไม่ว่าจะเรื่องต่างๆเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าไม่ว่าจะอุบัติเหตุหรือว่ามรดกหรือว่าการแบบอะไรต่างๆที่เป็นผลประโยชน์นะคะของการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะก็คิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์สูงสุดเลยค่ะที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเราก็ดีใจกับคนไทยทุกๆคนค่ะดีใจกับชาว LGBTQ ทุกคนนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
สำหรับมิ้นนะคะรู้สึกว่าดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็ดีใจแทนพี่ๆเพศที่3ด้วยนะคะเพราะว่าคุณค่าของความเป็นคนเนี่ยค่ะไม่ได้อยู่ที่เพศฐานะหรือว่าการศึกษาแต่ว่าอยู่ที่คุณงามความดีค่ะหนูก็รู้สึกว่าดีใจมากๆแทนทุกคนที่แบบว่าเป็นเพศที่3นะคะเพราะว่ารู้สึกว่าพวกเขาก็มีจิตใจเหมือนกับเรานะคะแล้วก็จะได้เท่าเทียมกันรู้สึก happy มากๆเลยค่ะ
สำหรับหนูนะคะหนูรู้สึกว่าสมรสเท่าเทียมมันดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าทำให้คนไทยเราเนี่ยจากที่เราไม่เคยเปิดเผยตัวตนแล้วตอนนี้พอมีกฎหมายคุ้มครองอะค่ะทำให้พี่ๆกระเทยหรือว่าพี่ๆที่เขาเป็นเก้งเป็นเขาเรียกว่าเป็นทอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เขาได้เปิดเผยอย่างมั่นใจมากขึ้นแล้วก็สามารถรักใครได้มากขึ้นค่ะใช่
ในส่วนตัวของแฮมนะคะแฮมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆมันเป็นเรื่องที่แบบ open ทำให้ทุกคนแบบยอมรับในความหลากหลายค่ะเพราะว่าในส่วนตัวแฮมคิดว่าในเรื่องของความรักมันควรเข้าถึงกับทุกคนและยุติธรรมกับทุกคนค่ะ
สำหรับหนูนะคะอันดับแรกเลยหนูรู้สึกดีใจมากนะคะที่ตอนนี้สมรสเท่าเทียมแล้วนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทุกเพศทุกวัยก็สามารถสมรสแล้วก็ได้ถูกต้องได้ตามกฎหมายแล้วก็สิทธิตามกฎหมายต่างๆก็มีสิทธิเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเพศที่3ค่ะ
ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆค่ะที่ผ่านสักทีแล้วหนูก็เป็น LGBTQ คนหนึ่งนะคะที่แบบอยากให้ผ่านมากๆเลยค่ะดีใจมากๆแทบจะร้องไห้เลยค่ะ
รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สมควรที่จะเกิดขึ้นมากๆในยุคสมัยนี้ที่ความหลากหลายมันแพร่ออกมาแล้วก็รู้สึกว่า ก็มีความยินดีแล้วก็ มีความสุขกับทุกๆคู่เลยที่ตอนนี้กฎหมายได้ออกมารองรับแล้ว ก็มีความสุขค่ะ
ค่ะก็ กฎหมายสมรสเท่าเทียมก็รู้สึกดีใจมาก เพราะว่าก็มีการทำเรื่องนี้มาค่อนข้างนานแล้ว แล้วก็ในที่สุดก็สำเร็จสักทีค่ะ
ผมรู้สึกว่าแบบดีใจมากๆ แล้วก็ทุกประเทศอะครับควรจะไม่ใช่แค่ประเทศไทยที่ควรจะผ่านทุกประเทศควรจะผ่าน แล้วก็ทุกคนควรจะแบบภูมิใจ as a human คนควรจะมีความสุขหรือว่าให้เกียรติคนอื่น แค่เขาเป็นคนไม่จำเป็นว่าเขาจะชอบเพศไหนหรืออะไรยังไง ทุกคนควรจะมีสิทธิ์ที่จะรักที่จะชอบใครตามที่แบบตัวเองต้องการครับผม
ก็ยินดีมากๆเลยครับเพราะว่ามีพวกพี่ๆเขาที่แบบอยากได้ความเท่าเทียมแบบนี้ตั้งนานแล้วล่ะครับแล้วก็อยากให้พวกพี่เขาได้รับความรักเหมือนกับคนทั่วไปได้ความรับความเท่าเทียมเหมือนกับคนอื่นบ้างอะครับ
ครับผมก็รู้สึกดีใจครับที่สมรสเท่าเทียมผ่านสักทีเพราะว่าเราก็ทำเรื่องนี้มาค่อนข้างมานานพอสมควรแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่สำเร็จผมขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนกับทุกๆความเท่าเทียมด้วยนะครับ
ครับผมก็จริงๆเหมือนกับทุกคนเลยรู้สึกดีใจ แล้วก็รู้สึก ว่ากลุ่มพวกเราได้รับการยอมรับที่เป็นการยอมรับจริง ๆ ขึ้นมาสักทีแล้วก็รู้สึก ดีมากๆเลยครับเพราะว่าประเทศไทยก็เป็นประเทศแรก ๆ เลยที่ได้ ทำกฎหมายนี้ให้เกิดขึ้นจริง ๆ ในประเทศกลุ่มอาเซียนเนาะก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับสำหรับการอยู่ร่วมกันในสังคมครับผม
Happy Pride Month ครับ
Happy Pride Month ครับ